ไปดูข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับหลังจากหลบหนีไปได้ถึงสองร้อยยี่สิบสองวันนะฮะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้แป้งนาโหนดนะครับนักโทษหลบหนีถูกจับเรียบร้อยที่บาหลีครับคุณผู้ชมครับคือหลังจากที่เขาหลบไปนะฮะเขาเองก็เหมือนแบบไปมีปัญหากับผู้หญิง
ค่ะ
แล้วตำรวจก็เลยล็อกครับคุณผู้ชมครับปรากฏกลายเป็นแป้งนาโหนดเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมเอาลองไปดูกันหน่อยฮะคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะวันที่หกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดมิเนียมนะฮะแห่งหนึ่งครับที่เมืองเมดานนะฮะที่อินโดนีเซียเนี่ยนะครับไปจับภาพผู้หญิงคนหนึ่งครับวิ่งมาตามทางเดินด้วยความเร่งรีบ แล้วหลังจากนั้นครับหลบหนีเข้าไปตรงบันไดหนีไฟ จากนั้นนะครับอีกห้าสิบหกวินาทีต่อมามาแล้วครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับชายคนหนึ่งหัวโล้นๆ เดินมาพยายามตามหาผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือชาวริตทองด้วงหรือแป้งนาโหนดนั่นเองครับ พยายามวิ่งกุริกุจอใส่เสื้อผ้าตามมาหานะครับพยายามวิ่งตามหาผู้หญิงคนนี้ สักพักกดลิฟต์นะครับแล้วเดินเข้าไปดูตรงบันไดหนีไฟด้วย เนี่ยฮะหลังจากนั้นก็ออกมากดลิฟต์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วหายไปจากหน้ากล้องวงจรปิด คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับความยาวมันเนี่ยนะฮะประมาณสักหนึ่งนาทีกับสิบเจ็ดวินาทีครับ ตามรายงานของทางชุดสืบสวนสอบสวนก็ระบุว่าผู้หญิงที่อยู่ในภาพครับเป็นคนอินโดนีเซียมาพบกับแป้งนาโหนดครับที่คอนโดแห่งนี้บ่อยครั้งนะฮะ แต่วันที่เกิดเหตุครับมีปากเสียงกันแป้งลงมือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเนี่ยต้องหนีออกมาครับแล้วก็มีพลเมืองดีที่อาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้ครับโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น ตำรวจมาตรวจสอบนะครับถึงได้รู้ครับว่าไม่ใช่ใครที่ไหนครับนี่คือแป้งนาโหนดครับซึ่งเป็นคนร้ายที่หลบหนีแล้วทางการไทยเนี่ยต้องการตัวมาก แต่จังหวะนั้นคุณผู้ชมครับแป้งเองเนี่ยนะฮะได้ไปเที่ยวที่บาหลีพอดีทำให้ตำรวจอินโดนีเซียเนี่ยต้องไปตามจับตัวได้ที่นั่นฮะ เนี่ยฮะ คือตอนแรกเขาอยู่ที่หนึ่ง
อยู่คอนโดหรู
อยู่คอนโดแห่งนี้แล้วก็ไปมีเรื่องมีราว
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจมาถึงตอนแรกเนี่ยไม่เจอแป้งและแป้งเนี่ยไปเที่ยวบาหลีนะฮะพอตำรวจแกะรอยได้ก็ตามไปบาหลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีครับของวันที่สามสิบพฤษภาคมครับคือวินาทีที่ทางตำรวจของอินโดนีเซียเนี่ยเขาไปจับตัวแป้งได้ครับเนี่ยนะฮะแล้วก็พยายามสอบถามในแป้งนะครับแต่เขาเองเนี่ยไม่ตอบคำถามใดๆตามข้อมูลของทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเขาบอกว่าแป้งเองเนี่ยแกล้งเป็นใบ้นะฮะ ทำเป็นพูดไม่ได้หลีกเลี่ยงการถูกจับได้ว่าปลอมตัวเนี่ยฮะ เนี่ย คือเขาบอกเขาปลอมตัวเป็นคนอาเจ๊
ใช่ค่ะ
นี่นะ
แล้วก็พูดไม่ได้
นี่
นี่
ไม่พูดเลย
เหมือนอ้าปากแต่ไม่มีเสียงออกมา
นี่ครับจากนั้นผู้ชมครับทางตำรวจอินโดเนี่ยนะครับก็ถ่ายภาพของแป้งนะฮะโดยให้แป้งนั้นถอดเสื้อ นี่ฮะโอ้โหรอยสักคุณผู้ชม นี่ฮะรอยสักทั้งตัวแล้วครับแต่แป้งผอมลงนะ
ค่ะ
ดูผอมลงไปเลย เนี่ยฮะ
แต่ว่าหน้าก็ไม่ได้มี รอยอะไรนะคะ
อืม เนี่ยนะครับคือเห็นรอยสักทั้งตัวผู้ชมครับเพื่อยืนยันอัตลักษณ์บุคคลนะครับเพื่อชัดเจนว่าจับถูกตัวหรือเปล่า จากการสังเกตนะก็พบว่าสภาพของแป้งเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วผมว่าผอมลงไป
แต่ก็ไม่ได้แตกต่างจากคลิปมากนัก
ใช่
นะคะ
เนี่ย
บางคนจะคิดว่าเป็นคนที่หลบหนีน่าจะผอมมากกว่านี้
แต่ดูไม่ไม่แตกต่างจากเดือนพฤศจิกายนนะปีหกหกนะที่เขาอัดคลิปนั่นนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับ
เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องให้ข้อมูลนะคะว่าแป้งนาโนดปลอมแปลงหนังสือเดินทางอ้างตัวว่าเป็นคนอาเจอินโดนีเซียแล้วก็เคยถูกตำรวจอินโดจับมาแล้วหลายครั้งแต่อย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือแกล้งเป็นใบ้เพราะว่าตัวเขาก็พูดภาษาอาเจไม่ได้แล้วตลอดการหลบหนีอยู่ที่อินโดแป้งกบดานอยู่ที่คอนโดหรูในเมืองเมดันที่เกาะสุมาตราแล้วมักจะมีผู้หญิงไทยหลายคนบินไปหาแป้งจากข้อมูลพบว่าไม่ใช่คนในครอบครัวหลังจากนี้ทางรัฐมนตรีบอกว่าต้องมีการขยายผลต่อเมื่อวานนี้ตัวท่านเองก็ได้วิดีโอคอลสอบปากคำแป้งนาโนดเขายอมรับนะคะว่าจนมุมแล้วไม่เคยคิดว่าจะถูกจับเพราะคิดว่าเป็นยุคที่เขาปลอดภัยที่สุดก็เลยไปเที่ยวแต่ดันไปทำร้ายผู้หญิงอินโดอะค่ะก็เป็นประเด็นให้ถูกจับ
จับที่บาหลีเขาเพิ่งบินไปเที่ยวบาหลี
ไปเที่ยว
อ่าเขาปกติเขาพำนักอยู่เมดาน
แล้วเขาทำอะไรอยู่ที่เมดาน
เขามีคอนโดใหญ่ก็อาจจะ ในเบื้องต้นขอสอบสวนเขาก่อน
คือเจ้าตัวคือไปเที่ยว
เพราะอะไรถึงคิดว่ายุคที่ปลอดภัย
ไปเที่ยวที่บาหลีไปเที่ยวที่บาหลีแล้วก็ไปทะเลาะกับ
ก่อน
ที่เราพบก็ไปทะเลาะกับผู้หญิง ของคนอินโด แล้วก็ทำร้ายร่างกาย จึงจึงเป็นที่มาขั้นตอน ก็เดี๋ยวขอว่าอินโดนีเซียจะมีขั้นตอนของกฎหมายไหมเนื่องจากว่าเขาได้ถือหนังสือเดินทางที่ปลอมเขาอาจจะเคยถูกจับกุมหลายครั้งเหมือนกันถูกตำรวจตรวจเขาก็แสดงเป็นคนใบ้เพราะเขาไม่สามารถพูดภาษาอินโดได้ตำรวจอินโดยังบอกว่านี่คือมืออาชีพที่แท้จริงแต่ได้คุยได้คุยกับแป้งด้วยตัวเองแล้ว
เขาได้พูดอะไรไหมคะท่านตรี
เขาได้พูดอะไรไหมคะ
เขา ก็ ยอมรับ ว่า เเขาจนมุมแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เพียงเพียงเราก็บอกว่าเราขอให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รับรองเรื่องความปลอดภัยครับเขาไม่เคยเตรียมตัวว่าถูกจับได้เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นยุคที่เขาปลอดภัยที่สุด
รู้ตัวว่า แต่เขา
เขาก็เลยเลยไปเที่ยวไง
เออ
ถ้าเขาไม่ปลอดภัยที่สุดเขาจะอยู่ในในห้องนะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ
ขณะที่ข้อมูลของฟากตำรวจระบุว่าหนึ่งในเบาะแสสำคัญที่ทำให้ชุดจับกุมรู้ที่กบดานของแป้งนาโนดก็คือตำรวจหญิงคนหนึ่งค่ะที่อยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดของแป้งคือคดีนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาสมาชิกในขบวนการค้ายาเสพติดของแป้งไปอุ้มตัวชาวอินโดสามคนมาเรียกค่าไถ่แล้วเอาตัวไปขังไว้ที่บ้านพักของแป้งในจังหวัดพัทลุงแล้วก็บังคับให้ญาติโอนเงินมาให้เรียกค่าไถ่ตอนนั้นตัวเลขอยู่ที่สองล้านสามแสนบาทแต่ว่าญาติของเหยื่อโอนมาแปดแสนบาทแล้วทางญาติก็ประสานตำรวจจนสามารถจับขบวนการอุ้มได้ทั้งหมด แล้วหนึ่งในแก๊งที่เรียกค่าไถ่ที่ถูกจับตัวไปก็มีตำรวจหญิงนายหนึ่งรวมอยู่ด้วยเธอคนนี้เคยเป็นหน้าห้องของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็จะรู้ความเคลื่อนไหวในการติดตามตัวแป้งตลอดแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนแจ้งเบาะแสให้กับแป้งด้วย จากการตรวจสอบประวัติตำรวจหญิงนายนี้เข้าออกอินโดอยู่บ่อยอะค่ะแล้วก็อยู่ในหนึ่งในขบวนการค้ายาเครือข่ายของแป้งนาโนดด้วย คนนี้แหละค่ะเป็นกุญแจสำคัญที่ชี้เป้าที่อยู่ของเสียแป้งว่าหลบหนีอยู่ที่ไหนในอินโดจนนำไปสู่การจับกุมแป้งนาโนดเมื่อวานนี้
ถูกต้องนะฮะส่วนเหยื่อชาวอินโดทั้งสามคนคุณผู้ชมครับตำรวจเองเนี่ยก็สอบสวนนะถึงชนวนเหตุก็เลยทราบแล้วครับว่าทั้งสามคนนั้นเป็นสมาชิกของกระบวนการค้ายาเสพติดนะฮะที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาของอินโดนีเซีย แล้วก็เคยค้ายาเสพติดนะครับกับเครือข่ายของเสียแป้งนาโนดเนี่ยแหละฮะสาเหตุที่พวกเขาบินมาไทยนะครับเพราะว่ามาทวงยาเสพติดครับที่เคยจ่ายเงินเอาไว้แล้วแล้วไม่ได้แล้วฮะแต่กระบวนการค้ายาของแป้งเนี่ยอ้างบอกว่าเอ้ยไม่ใช่นะ ฉันส่งยาให้เธอไปแล้วส่งไปแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องจับตัวมาเรียกค่าไถ่นะครับตอนนี้ชาวอินโดทั้งสามคนเนี่ยถูกคุมตัวไว้ที่ศูนย์กักตัวผู้ต้องกักขังนะตรวจคนเข้าเมืองนะครับในพื้นที่อำเภอรัตภูมินะฮะที่สงขลาคุณผู้ชมครับ คือวันนี้คุณผู้ชมครับทางทีมข่าวเองเนี่ยมีโอกาสโทรศัพท์ไปคุยกับทางฝั่งของท่านทวีนะฮะถึงการรับตัวแป้งกลับมาดำเนินคดีในไทยครับท่านเองก็ระบุนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตัวท่านเองเนี่ยได้ส่งทีมงานชุดแรกซึ่งประกอบไปด้วย ดี เอส ไอ นะครับมีตำรวจมีปปสให้ไปที่อินโดนีเซียก่อนนะครับเพื่อไปประชุมนะครับในการขอรับตัวแป้งนาโนดเนี่ยมาดำเนินคดีในไทยแล้ว ส่วนตัวเองก็คือพันตำรวจเอกทวีจะเดินทางไปอินโดนีเซียในวันเสาร์นี้ครับเพราะมีกำหนดการเนี่ยนะฮะจะไปประชุมเรื่องยาเสพติดจากนั้นครับจะไปประชุมแล้วก็รับทราบความคืบหน้าในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งส่วนจะนำตัวแป้งกลับมาไทยวันไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องสรุปกันกับทางฝั่งของอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คงต้องใช้เวลาเรียกว่าแบบเร็วหน่อย
อืม
อ่าคือแบบไม่นานนะฮะขณะที่แป้งเองเนี่ยก็ถูกทางการอินโดนีเซียเนี่ยนะครับดำเนินคดีในฐานความผิดลักลอบหลบหนีเข้าประเทศอินโดนีเซียในข้อหาผิดกฎหมายด้วยนะ
ค่ะ
โดยการปลอมแปลงบัตรประชาชนของคนอื่น เบื้องต้นทราบว่าได้มีการปลอมบัตรประชาชนของชายชาวอาเจคนหนึ่งคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษนะฮะอยู่ที่ทางการอาเจเองเนี่ยนะครับว่าจะดำเนินคดีอย่างไร และหากนำตัวแป้งกลับมาแล้วนะครับจะไปคุมขังที่เรือนจำไหนจะอยู่ที่กรมราชทัณฑ์เป็นผู้พิจารณา เนี่ยลองฟังดูครับ
เรามีคณะไปประสานงานแล้วเดินทางไปแล้วเดี๋ยวทางโน้นจะแจ้งมาจะให้รับตัว เร็วที่สุดวันไหนนะเพราะว่ามันต้องมีกระบวนการทาง
อืม
ทางเรื่องงานธุรการเพราะตัวแป้งก็ยังอยู่บาหลี
ครับ
ต้องไปจาการ์ตาแต่ว่าเรามีคณะไปทำงานแล้ว
คณะทำงานที่ไปเนี่ยเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยไหนยังไงบ้างครับพี่
ก็มี ดี เอส ไอ มีปปส มี
อือฮะ
ราชทัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตำรวจ ตำรวจทั้งตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
แล้วตัวพี่ทวีถ้างั้นก็ไม่ต้องเดินทางไปแล้วใช่ไหมครับพี่
อาจจะเดินทางไปเราเราจะไปประชุมกับคาดว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคือเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้ให้ผบตรสองประเทศเนี่ยเขาประสาน
อืม
วันส่งตัวก่อน
ขั้นตอนนะครับถ้ามาถึงประเทศไทยแล้วอะครับปุ๊บเราจะต้องเอามาที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
พนักงานสอบสวนก็ต้องมาสอบสวนก็สอบสวนเสร็จก็ฝากขังเข้าเรือนจำ
ดูแล้วขั้นตอนนะครับในการประสานเนี่ยไม่น่าจะนานใช่ไหมครับพี่ทวีในการ
ไม่ไม่นาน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 
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเรียกว่าก็สองร้อยยี่สิบสองวันนะฮะ คือคุณผู้ชมครับทางด้านของพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะฮะท่านเป็นเลขาธิการปปส ซึ่งเป็นหนึ่งในรายชื่อของคณะที่จะเดินทางไปเจรจากับทางอินโดนีเซียนะครับท่านเองก็เปิดเผยเหมือนกันครับว่าวันที่สองมิถุนายนนะครับจะมีเครื่องบินของกองทัพบกหนึ่งลำออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองแต่ยังไม่ทราบเวลานะครับ มาเพื่อไปเตรียมรับคณะทำงานนะฮะพร้อมกับตัวแป้งนาโนดเนี่ยกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทยด้วย เนี่ยครับเราเห็นบอกว่าจากนั้นเองเนี่ยก็จะพาแป้งเนี่ยนะครับไปลงบันทึกประจำวันนะครับที่สน.ดอนเมือง แล้วจะส่งตัวไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ท้องที่ตามหมายจับนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาเข้าเรือนจำเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นเรือนจำไหนก็ดูอยู่ที่ดุลพินิจของคณะผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ฮะ
ค่ะ
ว่าจะไปอยู่เรือนจำไหนเพราะตอนนั้นเนี่ยเคยอยู่พัทลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาก็เลยย้ายมาอยู่ที่นคร
ค่ะ ใช่
อ่าแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็แหกออกมา
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีการอัดคลิปออกมา
อืม
ที่เราได้เห็นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ทางแป้งนาโหนดก็บอกกับรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าจนมุม